สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับยายเล็ก เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ยายเล็กก็ ยายเล็กก็ชอบปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกต้นไม้ปลูกเยอะมากค่ะ แต่ก่อนน่ะ เต็มตรงนี้นะคะ แต่ตอนที่กลับบ้านไปอ่ะ ตอนที่กลับบ้านน่ะ ลูกสาว เขาเอาไปเยอะเนาะ เอากลับบ้านหมดเลยยกถึงนี่เลยนะคะ แล้วก็เต็มนี่เลยพวกบอนสีพวกอะไรงามงามเลยนะคะ ตรงนี้ก็ แม้แต่นี่เขาไอเนี่ยต้นทูนนะคะเขาก็เอากลับบ้านกันหมดเนาะ ก็อันนี้ อันขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้าปลูกก็เราก็ต้องตัด เยอะๆอันนี้ สวยนะคะ แต่นี่ชอบมากรักมากมากเลยนะคะเนี่ย ไอ เขาเรียกอะไรนะ ไอ ว่านจงอางนะคะว่านจงอางเขาว่าถ้าใครปลูกไว้อะดีเนาะเนี่ยออกมาเต็มเลยนะคะ ว่านไอ้นี่ก็เพิ่งขึ้นมาใหม่นี่ก็เป็นเสน่ห์จันด่างนะคะเสน่ห์จันด่างด้วยเนาะคือว่ายายเล็กก็ชอบปลูกทุกอย่างเลยนะคะ ปลูกเยอะ แล้วลูกสาวเขา ตอนนั้นพ่อกับลูกเขากลับบ้านไปเขา ตอนที่ยายเล็กไปอยู่บ้านกับแม่เนาะครึ่งเดือนเขา ตอนเขากลับไปเขาโยกใส่รถใส่รางไปหมดเลยนะคะ เขาบอกว่า เพราะว่าไม่ให้ยายเล็กปลูกอะไรแล้ว เวลาย้ายมันจะลำบากนะคะก็เลยมีแค่นี้ อันนี้ก็ต้นทูนว่า จะทิ้งก็เสียดายเนาะเราก็มาปักไว้แถวๆนี้นะคะ ปักไว้แถวๆนี้เนาะเพราะว่า ยายเล็กเป็นคนซนนะคะปลูกนู่นปลูกนี่แต่นี่มันไม่มีที่เนาะมันไม่มีที่ปลูก มันไม่มีที่ก็เลย เห็นยายนาวเนาะยายมะนาวเนาะ ก็ปลูก เยอะแยะเลยเนาะก็มีที่เนาะ อยู่บ้านนอกบ้านนามีที่มีทางเนาะ ถ้า แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดน่ะยายเล็กก็จะปลูกทุกอย่าง ทุกอย่างที่กินได้ทุกอย่างที่ขวางหน้ายายเล็กชอบปลูกนะคะ อันนี้ก็ปลูกไว้เผื่อ ได้กินนะคะ ได้แน่นอน ต้น ดูสิคะใบหม่อนก็งามงามแต่ก่อนต้นใบแบบใบใหญ่มากเลยนะคะ ใบ ไว้ต้มไก่เนาะ ไว้ต้มไก่นะคะอย่างนี้ต้นนี้ก็กำลังงามเลยนะคะต้นบอนก็ อันนี้ นี่เป็นห้องอันนี้นี่แบบ เป็นห้องเฮานะคะ ไอทุกอย่างน่ะที่ยายเล็กปลูกมันมีห้องเฮามีห้องเต้มี มังกรทอง มีมังกรทองแล้วก็ อันนี้ก็ ไก่ เขาเรียก อะไรนะ ลืมหมดแล้วอะค่ะไอเอากลับบ้านแฟนเขาเอากลับบ้านไปเยอะแต่นี่ก็เพิ่งเอามาปลูกใหม่นะคะ ชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่า ยายเล็กเป็นคนที่ชอบ ปลูกต้นไม้นะคะ เต็มเลยค่ะที่บ้านแถวบ้านอะเต็มเลยเนาะ ไอ้ ลูกเขาเอาไปเขาบอกว่า แม่ไม่ต้องปลูกอะไรแล้วนะเขาว่างั้นแต่แม่ก็ชอบปลูกเนาะ ปลูกแล้วก็ถ้า ใบไม้ใบอะไรนี่อย่างใบมะละกอเหลืองๆอย่างเงี้ยแล้วก็เอามา อย่างใบมะละกอเหลืองๆเนี่ยเราก็เอามาตัดแล้วก็ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆนะคะแล้วก็ใส่ตามต้นไม้นะคะ ใส่ตามต้นไม้มันจะงามนะคะตอนนี้ก็มี แต่ ว่าเจนี่ก็มาเน้นกับพวกกะเพราโหระพานะคะตอนนี้เนาะ เรา ก็จะตัดเป็นประมาณนี้นะคะชิ้นเล็กๆเนาะ ใบมะกรูดยายเล็กก็กำลังงามนะคะ ถ้าตัดประมาณนี้แล้วเราก็ใส่ตามนี้เวลาฝนตกมาแล้วมันก็จะเน่านะคะ มัน ก็จะแห้งอยู่ในนี้นะคะ อันนี้ก็เพิ่งขึ้นมาใหม่นะคะ เพิ่งขึ้นมาใหม่ก็ให้เขาขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็ ไก่โต้งอะไรนี่แหละ ค่ะ แล้วก็เพิ่งเอามาปลูกใหม่นะคะคือชอบมากๆเลยนะคะ การที่ปลูกต้นไม้พอตื่นเช้ามาเราก็จะได้มาคุยกับต้นไม้นะคะยายเล็กเป็นคนที่ว่าชอบคุยกับ มารดน้ำแล้วก็คุยกับต้นไม้นะคะ มีความสุขนะคะ ตอนเช้าๆเนาะ ลูกเขาบอกว่าอุ้ยแม่ ไอแปลกคนเนาะคุยกับใครไม่คุยคุยกับต้นไม้ได้ทุกวี่ทุกวันพอตื่นเช้ามาแล้วก็บอกเราก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำเขานะคะ แล้วก็เราก็บอกเขาว่า ไอเจริญเติบโตให้ไวๆนะลูกงามๆออกดอกงามๆแม่จะได้ชื่นชมได้ชื่นใจนะคะ ประมาณนี้เนาะไอ้ยายเล็ก ชอบสุดๆมีความสุข แต่ลูกสาวเขาก็ยกไปหมดแล้วก็ยกใส่รถไปแบบ เต็มคันรถเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้าชอบกด Subscribe กดแชร์ให้ยายเล็กด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ยายเล็กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า คลิปหน้าค่ะ